ทุกคนรางวัลก้อนโต
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
Zombie Apocalypse.
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง Sugar Channel เนอะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บ Lucky 369 ออนไลน์นะคะทุกคน ด้านหน้าของเรานี่ก็เป็นโปรโมชั่นคร่าวๆของทางเว็บนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเว็บกันเลยดีกว่านะคะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในค่าย eBet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มีเงินในเกมอยู่ 10,000 บาทนะทุกคน โอเคเราก็จะเข้าไปเลือกเกมกันเนาะว่าจะเล่นเกมไหนนะ
ขอให้คุณโชคดีนะคะ
โอเคเราก็จะเล่นเกม Ninja VS Samurai นะคะ ทุกคน
Okay.
ก็ จะปรับเบ็ดก่อนเนาะ โอเค เล่นเบ็ด200ก่อน ก็หมุนหลายทีแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้านะทุกคน ก็ยังดูเงียบๆอยู่นะ ได้น้อย 640นะทุกคน โอเค เพิ่มเป็นเบ็ด400
Wow!
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่าเบ็ด400จะให้อะไรเราบ้าง ตอนนี้ตังก็หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ โอเค 1,500 ก็ scatter ก็ยังไม่มานะคะทุกคน ก็ยังเงียบอยู่นะ มาแล้วทุกคน scatter มาแล้ว โอเค ชนะรางวัลการหมุนฟรีนะคะ ได้9 free spin เนาะ Future ซามูไร เค400ใบที่2 3,100ทุกคน อันนี้เป็นนินจาเนาะ เราได้ซามูไรเพิ่มอีกนะ ทุกคนรางวัลก้อนโต เมกะแล้วทุกคน 19,300 โอเค แค่นี้ก็ใจชื้นแล้วนะ สำหรับใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ
Okay.
เค 2,400 โอเค ก้อนโตอีกแล้ว แทบเป็นลมทุกคน โอ้โห 12,000 โอเค เดี๋ยวไปต่อเลยนะ Future นินจาอยู่นะทุกคน 5,400 ไป โอเค ตอนนี้ Future ซามูไรแล้วนะ ได้เปล่าไม่รู้ โอเค ไม่ได้นะ 1,000 โอเค ได้ 3,000 นะ Future นินจา แล้วก็ได้นินจาซามูไรมาเพิ่มนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องเรานะคะทุกคน โอเค ได้มาเพิ่มอีกอันนึงนะ 2,000 นะทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น 49,000 แล้วนะคะ เราชนะมา 46,000 โอเค 1,200 โอเค 13 การหมุนฟรีเราก็ได้มาทั้งหมด 47,200 บาท สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ